สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง ObrovePaw นะครับวันนี้จะเป็น deck Bilgewater ล้วนนะก็จะเป็นแบบ เหล่าโจรสลัดทั้งหลายเลยก็มีแกงแพง Twisted Fate Fortune ทั้งหลายทั้งแหล่จั่วขโมยอะไรก็ว่าไปเอาไว้จั่ว deck นี้น่าจะ TF เป็นหลักนะ เท่าที่ดูมาเพราะว่ามีการจั่ว แล้วก็มีการเล่นต้นเกมแล้วก็การเล่นท้ายเกมที่ดีอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ เชนฟิโอล่าเหรอเนี่ย oh my god มันแย่จัง เก็บ warning shot ไว้ KTF กับ ถังหนึ่งอัน เท่จริงๆเลย TF 2ใบ ว้าว แนบจริง ข้ามไปครับ ยังไงก็ต้องลงถังทีหลังอีดี ไม่งั้นโดนถังตีถ้าพลาดมีหลายนาทีอย่างนั้น เอาเกี่ยวไป
Success gets you noticed round here.
ฟิโอล่ามาหรือยัง
By the strength of our
เป็นดรอนสปีกเกอร์
Don't stand in my way.
ตีเล่น ๆ ดูดิ โอเค จริง
The balance requires a watchful eye.
ลง การ์ดแดง
Deal me in.
บาท2โบะ ดึก ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ลงพระมาตี
As Demacia wills it.
ข้ามพระไปก็ ตีเชน
Got some fight.
โบะ โอเค ทุกคนจะได้บวก1
Our allies did not fall in vain.
ยกเว้นพระ ลืมพระ โอเค ตีแบบ TF 1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5 6 7โอ้ turn หน้าก็ level up ได้นะ พอไหมเนี่ย mana ไม่พอนะ เฮ้ย ปล่อยเขาปล่อยไป
You're covered.
Duty, selflessness, heavy burden.
ใส่ barrier บาย barrier นายอยู่ที่ฉัน หมายถึงตัว barrier เนี่ย โหจิ้มงั้นเหรอ จั่วครับก่อนที่จะไม่ได้จั่วเฮ้ย barrier เอ้เราก็ได้ barrier เอาไงดี ติ๊กตอกติ๊กตอก barrier ไงล่ะ <laughs> ผัดกัน barrier เฉย โบ๊ะ ไม่เป็นผล ลงนี้ไป
I am one with
4 5 turn ถ้ารอด ถ้า TF รอด turn นี้ turn หน้าก็จะ level up แล้วข้ามไปครับ โหเป็นเดอร์ แมน
Soldiers, to me!
ติดด้วย รุนแรงเหลือเกินไป เก็บมา ต้องลงละ โอเค ได้อยู่ เอาไว้ save TF ได้ด้วย พยายามอย่าให้เขาตายนะ save พระด้วยไป
They are under my protection.
โอ้ level up แล้วด้วย อันตราย โดน2 damage กับหายทั้งสนาม ก็ต้องยอมแหละ โอเคไปก่อน เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรไหม โอเค หัวหายหมดเลย อันนี้เป็น all enemy เลยนะ เก็บไว้ดีกว่า เพราะฉะนั้นสับอันนี้เข้าแล้วกัน โอเค TF level up ละ ถือว่าดีเลย พามะ ถังอีกไป level up แล้ว TF ผม
<laughs> I guess you can win them all.
เบอร์ แล้วก็ สับการ์ดอีกหนึ่ง เอาเป็นลงนี่
Be nothing left when I'm done.
ถังหนึ่งอัน แล้วลงนี่ก็ถังสองอันกับการ์ดแดง ใช้ได้เลย ใช้ได้ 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 เมดิเตรนะ ถ้าลงอีกอันการ์ดแดง การ์ดแดงก็จะฆ่าพระได้ด้วย เพราะ damage 3แล้วเชนก็เหลือ1โอ้โห สุดยอดอ่ะ เฮ้ย เขาปล่อยไม่มีอะไรด้วย ลาก่อนพระ พระนี่ตัวปัญหามากเลยนะ ว่าไงครับ ทำอะไรเชน อันไดนิ่งงั้นเหรอ ลาก่อน เอ้ย มาพอดี <laughs> แล้วการ์ดเหลืองเราก็ไร้ประโยชน์เลย <laughs> โอ้ย สุดยอดอ่ะ เจอลักบัมโกโลนั่นเนี่ย การ์ดนี้ก็โอเคนะ แต่อันนี้เก็บไปก่อน มีแต่อะไรวะเนี่ย ถ้ารอบแรกเราได้ตีเรา turn ที่3ถ้า turn 3เราได้ตี
A game.
ก็ดีนะ เราต้องเก็บรอบนะ ตีเลย
What's this?
ถ้า turn ต่อไปเขาไม่มีอะไรลงแล้ว เราลงก่อนนี้ได้ ก็ตีเลย อันนี้ก็ดีนะ ถ้า turn นี้เขาไม่มีอะไรลงก็
Denounce magic.
ไม่เป็นไร เรามีเกี่ยวอยู่
Success gets
เราก็จะลงนี่ได้ ลงนี่ได้ ก็จะเป็น 3-3 โคตรตัวใหญ่เลย มา ลงตี ดึงมา ตี เราก็เก็บรอบได้อีกหนึ่งรอบ single combat ป่ะเอ้ย คิวแอฟ โอ้โห เสียหมดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เฮ้ย มีอีก เหรอ
Mages can't hide.
ปล่อยมา เอาเป็น แอปมา
Yeah, you don't want to cross me.
เจ็บ เฮ้ย ของดี ของดีอีกแล้วอะ เตียตีก็จะเคลียร์เขาได้ แต่ว่า เราจั่วแล้วกัน
Don't ask where it's from.
จั่วได้ ลันเดอร์ได้อีก เยอะ เฮ้ย รัม
You started without me.
ลงอีก บัมตายได้นะ ถ้าเขามาป้องกัน ถ้าเขาไม่มีมือตะปบด้วย ลงไปอีก เก็บรอบด้วย ตีหมด อันนี้ตายไม่เป็นไร ละบัมต้องตาย นอกจากจะมีมือตะปบเหมือนกัน บัมตาย สวยครับ เก็บรอบที่2ของแกงแบง กินหนม งำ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  ที่จริงมันเอาไว้ใช้คู่กับลักนะ ตอนใช้สเปลอะ ต้องมีลักในสนามถึงจะดี มีปรามดิกเหรอ จริง คีปอัพ วอร์นิ่งช็อตมา ดีนะ คู่กับเร็ก เร็กก็มาแล้ว 36 สามารถ แรรี่ได้ แรรี่ได้ โอเค
Follow along,
โปโรเฮอร์เดอร์
my friend.
เดี๋ยวเขา เขาไม่ตีไป โอเคครับ ตีดีกว่า ได้โปโลมา จึบ จึบ ดูสิลงไหล ต้องดูก่อนว่าลงไหล ลงลักใช่ไหม ถ้าลงลัก แรรี่ก็จะไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นลงนี้ไป
Safety will cost you.
จั่วไพ่ได้ back to back ตอนนี้เต็มมือแล้ว โอเค ข้ามไป มาดูกันว่าใครจะตายมั่งฮะ เร็ก
Come on in.
อุ้ยมีฮิวด้วยล่ะ
Good friend. What could be
มีฮิวด้วยล่ะ เกือบหยิบผิดแล้ว บ๊ายบาย ดูสิ ลักตาย ไม่เฉียวบัมเลย โคตรดี <laughs> เข้าเน็กซัสปะ ไม่เข้าเลย แค่ตายเฉย โดนลัก3 โดนนี่2 โดนนี่2 โอเค เคลียร์บอร์ดได้ดี เขาสามารถทำให้ลักเวลอัพได้นะ ถ้ามีสเปลพอ ลักก็จะไม่รอดพอดีว่า แต่บาเรียให้รอบหนึ่งก็ เหลือ1 โอเคอยู่ รอดได้อยู่นะ แต่เขาก็หายไปเยอะ เลือดตึงเลือดตึง เหลือ1เองเลือด ดูสิเขาจะทำอะไรเหลือแค่นี้
We'll save Demacia from magic.
โอ้ลงตัวมาอีกอะ เราตีชุดใหญ่ไฟกระพริบทีหนึ่งก็เจ็บละ น่าจะจบเกมได้ โอ้ ข้ามไป ว้าว TF ก็มา ตีชุดใหญ่ไฟกระพริบ รวบตึง เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งคือชนะแล้ว มาก่อน เรากดโอเคไปก่อนนะ ให้เขาไม่ต้องปวดอะไรหรอก เราค่อย warning shot ตอนเทิร์นเราถึงจะดี เบรอะ อ้าว รู้ตัว <laughs> GG ครับ TF 7 ล่ะ เป็นเด็ก ที่วินเลทเยอะที่สุดในตอนนี้ ใช่หรือไม่ ใช่แล้วแหละ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ก็โอเค มีฟอร์จูนขึ้นด้วย โอเค แล้วก็ข้ามอีกที เขาก็ไม่มีเหมือนกัน ได้เวลาลงแล้วเพื่อน ลงสักที
Croak if you work, run if you don't.
เป็น เค้ก เค้กคือ
Find me a flea-ridden lump.
ถ้า spell เรา spell สวนได้ อย่างเงี้ยแหละ <laughs> กำลังพูดเลย <laughs> ฟิวฟิวฟิว
Only
แล้วก็ปล่อยให้เขาตีเข้ามานะ เก็บรอบแกงแพงด้วย สวย ข้ามไป แล้วก็ตีไปเลยครับ
Guns blazing.
มีอะไรอีกกันเหรอ ไม่มีนี่
Love ya.
โบรเราลง TF ก็ได้นะ เพราะว่ามีจั่วเต็มเลย ทำให้ TF level up ได้
Fortune.
ก่อนนะ TF
Hey, TF.
TF เจอ TF
How's the partner?
โบร pretty good pretty good เลย เกี่ยวทุกหมด TF มาอีกแล้ว การ์ดแดงอ่ะ TF เยอะจัง
Something for all.
Hell of a day.
มาดูกัน ชึบ
Treasures of the ages.
สไปเดอร์แมน เขาอาจจะ ข้ามไม่ก็ตีนะ
Lady Luck is smiling.
ตีก็ข้ามไปเหมือนกัน ลงไป ข้ามมา แล้วก็รวบไปเลย
All or nothing.
เขาก็ไม่น่ากัน ถ้ากันก็ต้องกันหนึ่ง เมดอิทเรน โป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 ตัวจั่วเราหายเลยอ่ะ คอร์ด แต่ก็โอเคไม่แย่ TF 3แล้วนะ ก็จะเป็น4เทอหน้าก็5
I'm not greedy.
3ก็ 4
My friends, though.
โอ้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ใครจะเวลอัพก่อนกันนะ โอเค ตอนนี้เรานำเขาอยู่นะ เป็น5 อันนี้ก็6 7 แล้วก็8 ครบ ครบ
Be nothing left when
เอาละ เอา อันนี้มาก่อน จั่วไพ่ โอเค เรายิง แล้วก็ค่อยอันนี้ จั่วไพ่ เวลอัพ โอ้ เราไปทาน
Now this game's heating up.
ตัด การ์ดดีของเขาไป1ใบละ คู่กับสเวน พยายามไม่ถึงการ์ดแดงสัก2รอบนะ แต่เราสามารถการ์ดแดงได้ ถ้า TF เราไม่ตายนะ เขาอาจจะฆ่า TF เรา
Hesitation's a tell.
ก่อน นั่นแหละ นะ ป่าเอ้ย
Excuse me.
สเวนเวลอัพแล้วอะ จั่ว หน่อย
Safety will cost you.
โอเค แล้วก็ตีทั้งหมด Direct Attack
Seize the opportunity.
เขาก็จะกันได้2อัน เฮ้ย เขาไม่กันด้วย อย่างนี้ก็สวยสิ เราไปทานเสร็จ แล้วก็ warning shot 2อันก็คือตายแล้วอะเขาอะ ถ้าเขาไม่ฆ่า ลาเวนทานเรานะ เขาน่าจะลงสเวน ให้ตายยังไงก็น่าจะสเวน ไม่ก็ลาเวนทาน แต่ลาเวนทานเราจะโหดกว่า เพราะว่า turn หน้าเราก็ชนะแล้ว Warning Shot 2อันกับ damage 3อันจาก ลาเวนทาน คือถ้าเขาเคลียร์ลาเวนทานไม่ได้ยังไง turn ที่มาถึงเราก็ แตกอยู่ดี พยายามเอาเบาะเยอะๆไว้ เขาน่าจะเห็น Warning Shot เรา แค่ใบเดียวนะ
Let 'em think it's luck.
แต่ว่าเรามี อีกอันที่เราใส่ใน deck นั่นเนี่ย เราลงแทน
We playing bilge rules?
ขอดูการ์ด
Some?
เยอะๆหน่อย เผื่อไว้จะได้ TF up
<laughs> I guess you can win 'em all.
โอ้ ปึ้ง แล้วก็โดนจิ้วจิ้วจิ้ว แล้วก็จั่วการ์ด โอเค ของดีแต่ไม่ต้องใช้หรอกนะ <laughs> เพราะมันจบแล้ว เด็กนี้ไม่มีดูดเลือดแน่นอนอยู่แล้ว 100% เพราะฉะนั้น ลาก่อน
I've worked out something special.
อยากรู้จักเขาจะทำอะไร โอเค ปล่อยไปก่อนนะ
Blue as the serpentine.
เราเลือดเยอะยังไงเขาต้องสั่งตีหรือต้องทำอะไรสักอย่างอยู่แล้ว ใส่แทนตัวนี้ เราจบเลยก็ได้นะจริง ขอดูหน่อย อู้ หายหมดเลยน่ากลัวจัง ขอดูไพ่หน่อยสิ <laughs> ไม่ต้องดูก็ได้ โอ้โห เราไปทาน2ใบ เขามีอะไรเล่นเหลือวะเนี่ย ลาก่อนนะ จีจี สวัสดีเขาก่อน จีจี <laughs> เราไปทาน2อันอ่ะ สเวนจะเล่นไงวะ